เป็น Hiace โม่งเล็กนะคะ เข้ามาเปลี่ยนชุดลูกปืนเสริมรางข้างล่างนะคะสำหรับเซตลูกปืนเสริมรางที่ร้านก็คือมี1ลูกปืนตัวบนนะคะ ชุดลูกปืนตัวล่าง เสริมรางล่าง ชุดลูกปืนตัวกลาง เสริมรางกลางนะคะ พร้อมกับเซตตั้งประตูให้ลูกค้า อันนี้ลูกค้ายังไม่ได้ติดประตูดูดนะคะ เป็น Hiace โม่งเล็ก โอเค เด้งๆ โอเค อันนี้ยังไม่ได้ติดประตูดูดนะคะ ยังไม่ได้ติดตั้งประตูดูด เรียบร้อยค่ะ